สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ จารย์อั๋นสอน ENG Channel ช่องซึ่งจะช่วยให้เพื่อนๆ ใช้ภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง วันนี้ขอนำเสนอเรื่องตำแหน่งของ adjective ในประโยค Adjective ก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยาย noun หรือ pronoun ในประโยค เช่น It is a green apple ประโยคนี้แปลว่า มันคือแอปเปิลสีเขียวลูกหนึ่ง ในประโยคนี้คำว่า apple เป็น noun เนื่องจากเป็นคำที่ทำหน้าที่ใช้เรียกสิ่งของ ส่วนคำว่า green เป็น adjective เนื่องจากเป็นคำที่ทำหน้าที่ขยาย noun apple โดยการบอกสีของแอปเปิลลูกนี้นั่นเอง อีกตัวอย่างนะครับ This bag is expensive. ประโยคนี้แปลว่ากระเป๋าใบนี้มีราคาแพง ในประโยคนี้คำว่า bag เป็น noun เนื่องจากทำหน้าที่ใช้เรียกสิ่งของ ส่วนคำว่า expensive เป็น adjective เนื่องจากทำหน้าที่ขยาย noun bag โดยการบอกความคิดเห็นของผู้พูดเกี่ยวกับราคาของกระเป๋าใบนี้นั่นเอง ทีนี้มาดูกันครับว่า adjective มีตำแหน่งอยู่ตรงไหนในประโยคบ้าง ตำแหน่งแรกก็คือ หน้า noun ตัวอย่างนะครับ She has a beautiful dress. ประโยคนี้แปลว่า เธอมีชุดที่สวยชุดหนึ่ง ในประโยคนี้คำว่า dress เป็น noun เนื่องจากทำหน้าที่ใช้เรียกสิ่งของ ส่วน beautiful เป็น adjective เนื่องจากทำหน้าที่ขยาย noun dress สังเกตว่า adjective ในประโยคนี้อยู่หน้า noun นะครับ อีกตัวอย่างนะครับ The red car is mine. ประโยคนี้แปลว่า รถสีแดงคันนี้เป็นของฉัน ในประโยคนี้คำว่า car เป็น noun ส่วนคำว่า red เป็น adjective และมีตำแหน่งอยู่หน้า noun อีกตัวอย่างครับ He is a smart student. ประโยคนี้แปลว่า เขาเป็นนักเรียนที่ฉลาดคนหนึ่ง ในประโยคนี้คำว่า student เป็น noun ส่วนคำว่า smart เป็น adjective และมีตำแหน่งอยู่หน้า noun ตำแหน่งของ adjective ในประโยคตำแหน่งที่สองก็คือ หลัง linking verb linking verb นั้นได้แก่ verb to be is am are และคำกลุ่มนี้ครับ เช่น seem become look appear smell เป็นต้น เพื่อนๆ คงพอรู้จักกันบ้างนะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ She is happy. ประโยคนี้แปลว่า เธอมีความสุข ในประโยคนี้คำว่า she เป็น pronoun เนื่องจากทำหน้าที่ขยาย noun girl หรืออาจจะเป็นคำอื่นๆ ที่หมายถึงผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ ส่วนคำว่า happy เป็น adjective เนื่องจากทำหน้าที่ขยาย pronoun she และมีตำแหน่งอยู่หลัง verb to be is อีกตัวอย่างนะครับ The steak looks delicious. ประโยคนี้แปลว่า สเต็กจานนี้ดูน่าอร่อย ในประโยคนี้คำว่า steak เป็น noun ส่วนคำว่า delicious เป็น adjective ซึ่งทำหน้าที่ขยาย noun steak และมีตำแหน่งอยู่หลังคำว่า looks ซึ่งเป็น linking verb นะครับ อีกตัวอย่างนะครับ The book seems interesting. ประโยคนี้แปลว่า หนังสือเล่มนี้ดูเหมือนจะน่าสนใจ ในประโยคนี้คำว่า book เป็น noun ส่วนคำว่า interesting ซึ่งแปลว่าน่าสนใจเป็น adjective โดยทำหน้าที่ขยาย noun book และมีตำแหน่งอยู่หลังคำว่า seems ซึ่งเป็น linking verb ตำแหน่งของ adjective ในประโยค ตำแหน่งที่ สาม และเป็นแบบสุดท้ายของวันนี้ก็คือ หลัง object ในประโยคที่มีรูปแบบต่อไปนี้ครับ ประธานตามด้วย verb ตามด้วยกรรมของประโยค และตามด้วย adjective โดยที่ object อาจเป็น noun หรือ pronoun ก็ได้นะครับ ความหมายของประโยครูปแบบนี้ก็คือ subject กระทำบางอย่าง กับ object ซึ่งทำให้เกิดลักษณะบางอย่าง โดยที่ verb จะต้องเป็นคำกลุ่มนี้ครับ make keep consider paint find เป็นต้น ตัวอย่างนะครับ You make me happy ประโยคนี้แปลว่า คุณทำให้ฉันมีความสุข ในประโยคนี้คำว่า you เป็นประธาน make เป็น verb me เป็นกรรม และ happy เป็น adjective จะเห็นว่าคำว่า happy มีตำแหน่งหลังคำว่า me ที่เป็น object และคำว่า happy ทำหน้าที่ขยายคำว่า me ด้วยในขณะเดียวกัน อีกตัวอย่างนะครับ The gloves can keep your hands warm. ประโยคนี้แปลว่าถุงมือช่วยทำให้มือของคุณอุ่นได้ ในประโยคนี้ the gloves เป็นประธาน keep เป็น verb your hands เป็นกรรม และ warm เป็น adjective จะเห็นว่าคำว่า warm มีตำแหน่งหลัง your hands ที่เป็น object และคำว่า warm ทำหน้าที่ขยายคำว่า your hands ด้วยในขณะเดียวกัน จบลงไปแล้วสำหรับหัวข้อตำแหน่งของ adjective ในประโยคภาษาอังกฤษ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันคลิปต่อไป ขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ